เอาพี่น้องมาเลี้ยงงัวใต้ต้นยูคาครับปลายูคาเนี่ยเห็ดอีหยังวู้เนี่ยครับพี่น้องเนี่ย แม่นเห็ดขมบ่เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยเนี่ย เกิดอยู่เนี่ย เห็ดอีหยังวู้นี่ครับพี่น้องเพิ่ง บานแล้ว โอ้พี่น้องผู้ใดฮู้ก็บอกเลยเด้อครับเนี่ยมันเห็ดขมบ่มันเห็ดยูคาบ่เนี่ยครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้ต้นยูคานี่แหละ เนี่ยครับเนี่ยเห็ดอีหยังเนี่ยกำลังออกอยู่นี่ เนี่ยครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กลับมาพ้อกับ ป้าพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับยามแมลงพี่น้องเนาะวันนี้ก็พางัวออกมากินหญ้าคือเก่าครับสองแม่ลูก แม่แตงโมครับกับน้องสาวกับลูกสาวยุกิครับพี่น้อง <laughs> นี่ตั้งชื่อให้พร้อม ครับ อากาศแรงๆครับเจ้าของบ่าวพอเพียงกลับมาจากที่ทำงานก็เอามาปล่อยเลี้ยงครับ มาอยู่น้ำ บ่าวพอเพียงได้สองอาทิตย์แล้วพี่น้อง เพิ่งพัฒนาการเปลี่ยนแปลงของเขาครับ เริ่มรังเต็มขึ้นครับพี่น้องรังเต็มขึ้นสำหรับน้องยูกิครับ ไทยก็เริ่มมาครับ ตัวนี้ประมาณสี่เดือนครับพี่น้องสี่เดือน เอ๊ะ ไปไหนอยู่บนครับ เนี่ยครับสี่เดือน แม่ยังไม่ให้ท้องนมหรอกครับ ก็ แม่ขอทับหรือยังเนี่ยบ่รู้ได้อพี่น้องเพราะว่า ซื้อมาเจ้าของเพิ่นก็บอกว่าบ่ฮู้คือกันครับก็ได้สังเกตเบิ่ง สี่เดือนแล้วก็แต่งัวส่วนมากกับสามเดือน สามเดือนสี่เดือนก็ ที่เริ่ม เป็นสัตว์กับคืนสัตว์ครับพี่น้องเป็นสัตว์กับคืนสัตว์ มื้อนี้ก็สิมามาเว้าเรื่องอัน อันงัวเนี่ยที่ให้เซานมจาก อายุเท่าไหร่ครับประมาณจากเดือนจึงสิพอดีครับพี่น้อง นี่น้องยูจิก็ได้สี่เดือนกว่าครับสี่เดือนกับเข้าห้าเดือนแล้วครับเนี่ย แต่ว่าพอเพียงก็เตรียมเอาไว้กะว่าจะให้จากหกเดือนขึ้นไปครับ หกเดือนถึงเจ็ดเดือนก็จะให้เซานมครับพี่น้อง ให้เราได้ ร่างกายเราได้ จะได้เติบโตสมบูรณ์แล้วก็กินหญ้าเก่งๆจะน้อยครับตอนนี้กำลังเริ่ม ได้เนื้อยาขึ้นมาครับแล้วกินหญ้าเก่งๆนะพี่น้อง โดยปกติเราเนี่ยโดยปกติส่วนมากอะเพิ่นก็จะ เอ่อ เอาลูก ออกจากนมนะครับเนาะแม่ ลูกงัวเนี่ยครับควรจะ หย่านมครับควรจะหย่านมประมาณ หก ถึงเจ็ดเดือนครับ หกถึงเจ็ดเดือนเป็นต้นไปนะครับนะคนหย่านมได้ครับแยกออกจาก ออกจากแม่ได้ครับพี่น้องถ้าสมบูรณ์แบบดีๆครับแต่ถ้าเขามีอาหารกินก็ กินหัวอาหารเป็นแล้วก็ เลิกได้ครับ ห้าเดือนก็เลิกได้แล้ว ถ้าจำเป็นนะครับเนาะแต่ถ้าว่าจำเป็นแม่เขา อยู่น้ำเสียเขาก็ปล่อยให้เขากินไปฮอด หกเดือนถึงเจ็ดเดือนครับ แปดเดือนก็ยังได้อยู่ครับถ้าเก้าเดือนนี่ก็ บ่ไหวแล้ว ต้องแยกออกแล้วครับเดี๋ยวแม่ส้มไหลครับพี่น้อง แม่อยู่ส้มไหล ก็สรุปก็คือ ห้าถึงเจ็ดเดือนครับ ควรจะหย่านม ห้าถึงเจ็ดเดือนนะครับถ้าเจ็ดเดือนเราควรจะหย่าแยกออกเลยนะครับเนาะ ก่อนแยกออกเดือนนึงก็ให้หัดให้เขาหัดกินหัวอาหารได้กินน้ำกินอาหารเสริมเป็นแล้วก่อนนะพี่น้องเด้อ ค่อย เอาเขาออกจากแม่เขาครับ ลูกเขาจะได้สมบูรณ์ครับ แล้วแม่เขาก็ถ้าบางถ้าลองตัวก็ทับได้ สามเดือนก็ได้ทับแล้วนี่สิก็แม่เขาจะได้สมบูรณ์เขาจะได้กลับไปเลี้ยงลูกตัวต่อไปอีกนะครับเนาะ แกให้ลองตัวก็ แม่งัวแต่ลองตัวก็สองเดือนก็ทับเราก็มีครับ ทับเราก็มีขึ้นเราเป็นสัตว์เราก็มีแต่มันก็ดีอยู่ได้ลูกเร็วครับแต่มัน ทำให้ตัวแม่เขาเองนะครับบ่ค่อยสมบูรณ์ลูกตัวต่อไปครับควรจะประมาณสามเดือน ขึ้นไปเลยพี่น้องเด้อจังทับหรือปล่อยให้เขามีลูกครับพี่น้อง ลูกเขาจะได้สมบูรณ์แบบ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าของหรอกครับ ว่างัวสมบูรณ์แบบงัวสมบูรณ์ตัวบันไดครับกินหญ้าดีบันไดก็ อยู่ดุลพินิจเอาแต่ถ้าคร่าวๆก็คือประมาณ สามเดือนครับแม่ สามเดือนจังค่อยทับครับ แล้วก็ลูก ห้าถึงเจ็ดเดือนครับ สรุปเจ็ดเดือนครับค่อยเอาออกจากนมครับเจ็ดเดือนแยกออกจากนมได้เลยครับพี่น้อง แยกออกจากแม่เขาลด แม่เขาจะได้ เป็นสัตว์ หรือว่าถ้ายังว่าเป็น ก็จะได้เป็นแต่ถ้าถ้าเป็นสัตว์แล้วก็ทับแล้วมีลูกแล้วสิก็ลูกแม่เขาก็จะได้เอา อาหารเอาเนื้อหนังเอาวิตามินต่างๆไปเลี้ยงลูกอ่อนได้นะครับพี่น้องลูกตบลูกตัวต่อไปจะได้สมบูรณ์ครับพี่น้อง ครับพามาเล่ามา คุยให้ฟังไว้ซื่อๆแหละครับพี่น้อง มันก็เป็นแนวทางของบ่าวพอเพียงเองเนาะที่ใช้ รูปแบบนี้คอนเซ็ปต์นี้เลี้ยงของวัดเจ้าของพี่น้อง แต่บางคนก็แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าของนะครับว่าจะจัดแบบไหนครับ ก็ แล้วแต่เจ้าของครับปลาพอเพียงนี้สองตัวครับเลี้ยงเท่านี้ละ ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้แต่เอามาไว้แถว เป็นอยู่คอกอยู่เรา ครับ นี่ก็สูงเดี๋ยวได้เลยครับสูงใหญ่ตายเติบได้เนี่ยร้อย เนาะร้อยยี่สิบมีแล้วล่ะเนี่ยครับลูกเนี่ยยี่สิบครับสี่เดือนนะครับ แม่เขาก็เริ่ม เป็นซี่โครงอยู่ครับกินนมหลาย อีกจาก สี่เดือนห้าเดือนแล้วก็กะว่าอีกจากสองเดือนครับ เราพอเพียงก็จะเอาออกจากแม่เขาครับให้หัดให้เขากินหัวอาหารอยู่ตอนนี้ครับ กินหัวอาหารกินกล้วยเป็นอยู่กินล้ำเอาครับ ถ้ากินเป็นแล้วก็ ค่อยจังจะเอาลูกเขาออกครับ ที่ตัวเขาพี่น้องเนาะเลี้ยงมาแล้วก็เลี้ยงให้เพิ่นดีๆให้เพิ่นสมบูรณ์แบบครับ งัวถูกก็เลี้ยงครับ แพงก็เลี้ยงถูกก็เลี้ยงแต่อยู่ที่ใจครับถ้าใจให้เรารักเนี่ยมันก็ บ่อยู่นำราคาหรอกครับถ้าเราคิดแต่ราคาอย่างเดียวมันก็บ่มีความสุขในการเลี้ยงงัวนะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าคนไหนคนเขาเลี้ยงเป็นธุรกิจเขาก็ต้องยึดถือ ราคาเป็นหลัก ครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆครับเลี้ยงไปเรื่อยๆแต่มันก็มีราคาของมันเองครับ เราเพียงก็เลี้ยงงัวมาตั้งแต่พูดแต่ปีสี่แปดพู้นแล้วครับพี่น้องแต่ปีสี่แปดตั้งแต่ สมัยงัวหูยาวงามๆพู้นแล้วครับมา ครับก็เลยมาคุยน้ำครับคิดฮอดพี่น้องตอนแรงๆนี่ก็บ่มีคำเว้าคำจาหยังก็มาคุยกัน ทักทายกันครับมื้อนี้บ่ได้ไปถ่าย YouTube ตลาดนัด ติดภารกิจงานประจำครับก็เลยบ่ได้ไปครับมื้ออื่นจังใดบ้านนาไฟจะพาไปเบิ่งอยู่ครับพี่น้อง มื้อวัน อาทิตย์ที่แล้วมั้งครับอาทิตย์ที่แล้ว มีข่าวสูญเสียเกิดฟ้าผ่าอีกแล้วครับอยู่เนินสง่า บ้านหนองสิมเนินสง่าชัยภูมิครับ เอาไว้ในคอกเลยพี่น้องเอาไว้ในคอก ฟ้าก็ยังพาคือเก่าอยู่จ้ากันใดหรอกครับแหง เคาะกับแหงซ้ำ ซ้ำเติมพ่อพี่น้องเขาเนาะพี่น้อง ก็ได้แต่ให้กำลังใจกันครับพี่น้องเอาไว้ในคอกก็ยังผ่าอยู่คือเก่าครับแต่จังใดก็ต้องเอาเขาคอกเขาเล่าก่อนนะพี่น้องเด้อ เอาคอกเขาเล่าให้มัน พ้นภัยก่อนถ้ามันจำเป็นอีหลีก็ ก็สุดสุดวิสัยครับสุดเหตุสุดวิสัยอีหลีนะครับบ่ว่าจะเฮ็ดจังใดครับ เอาโดนแล้วครับพี่น้องเว้าซ้ำนี้ก็แล้วพอหายคิดฮอดกันเนาะ มื้อนี้ขอจบคลิป พางัวมากินหญ้ากับ เอาว่า แยกนมตอนใดยานมตอนใดครับพี่น้อง ให้ฟังครับแต่สำหรับงัวพาทั้งตัวก็ เพิ่นเอา แยกลูกแต่เดือนสองเดือนได้มันก็เพิ่นก็เลี้ยงง่ายอยู่นะครับก็เลี้ยงง่ายอยู่แต่ก็ความสมบูรณ์แบบความสมบูรณ์แบบของร่างกายเพิ่นก็บ่ได้เต็มเต็มที่นะครับเนาะแต่หันบ่ตายนะครับถ้าเลี้ยงเป็นก็บ่ตาย ครับบ่ตายแต่ก็ที่บ่สมบูรณ์แบบกล้ามเนื้ออย่างต่างก็บ่คือ ให้กินฮอดหกเดือนเจ็ดเดือนนะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็ขอ จบคลิป ไปเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวน้องพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้สวัสดีครับ เนี่ยเบื้องหลังเบื้องหลัง